คุณผู้ชมครับ Mitsubishi Xpander แล้วก็ Xpander Cross การปรับโฉมใหม่เปิดตัวกันแล้วในบ้านเรานะครับ หลังจากที่ทางอินโดนีเซียปรับโฉมกันไปเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาโดยการปรับโฉมรอบนี้นี่จะเน้นการปรับปรุงเรื่องของดีไซน์ และก็ตัวฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ตามตัวที่เปิดขายกันในอินโดนีเซีย ขุมพลังในบ้านเราจะมีเพียงตัวเดียวนะครับ คือตัว เอช อี วี หนึ่งจุดหก Full Hybrid นะครับ ตัวนี้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับคุณผู้ชม อัตราสิ้นเปลืองก็เคลมเอาไว้ที่ สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มิติตัวรถก็จะมากับความยาว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วน ground clearance ของตัว Xpander ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ของตัว Xpander Cross ก็อยู่ที่ สองร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ดีไซน์ภายนอกนะครับ ในตัว Xpander ก็จะมากับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ แล้วก็ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับ ส่วนในตัว Xpander Cross ก็มากับกันชนหน้าแล้วก็กระจังหน้าดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งแตกต่างกับตัว Xpander รุ่นปกตินะครับ แล้วก็ล้ออัลลอยก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่มีตัวลวดลายที่แตกต่างกันนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ยังใช้แนวความคิดการออกแบบแบบ Advanced Dynamic Shield นะครับ ที่ดูทันสมัยดุดัน ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี รูปตัว T แล้วก็ไฟส่องสว่างเวลากลางวันตัว Daytime Running Light แอล อี ดี แล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่มาด้วยนะครับคุณผู้ชม ส่วนภายในห้องโดยสารในรูปแบบการดีไซน์ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ตัว Xpander เอช อี วี ตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยสีโทนดำนะครับ ส่วนตัว Xpander Cross เอช อี วี ก็จะมากับโทนสีน้ำตาลดำ หน้าจอกลางระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย จุดเด่นก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ทั้งตัว Xpander แล้วก็ตัว Xpander Cross มีการเพิ่มถุงลมนิรภัยเป็น หก ตำแหน่งนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่สำคัญเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็ยังมีตัวระบบความปลอดภัยตัว Diamond Sense นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนมุมอับขณะถอยหลัง ระบบเตือนออกนอกเลน แล้วก็ระบบเตือนขณะเปลี่ยนเลนส่วนกล้องรอบคัน สามร้อยสิบ องศานี่มีให้มาเฉพาะตัว Xpander Cross นะครับคุณผู้ชม ราคาจำหน่ายนะครับ Mitsubishi Xpander เอช อี วี ในบ้านเราราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือกอยู่ สาม สีคือสีเงิน สีเทา แล้วก็ตัวสีขาวหลังคาดำ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัว Mitsubishi Xpander Cross เอช อี วี ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มีสีสีให้เลือกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ